สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำดริปกาแฟนะครับแบบบ้านๆนะครับง่ายๆกันเลย โดยที่เรามีอุปกรณ์ดังนี้อย่างน้อยก็คือเราต้องมีกาแฟที่ทำการได้บดมาแล้วนะครับผมมีการบดมาแล้วพอสมควรเราใช้เบอร์ สิบสอง นะครับในการบดแล้วก็มี Fillter นี่คือ Fillter ของตัวอ่าดริปกาแฟนะครับแต่เราต้องทำให้ Fillter มันมีความชื้นก่อนนิดนึงนะครับโดยการที่เอาไปใส่น้ำอันนี้คือตัวกรวยนะครับที่จะรอง Fillter ส่วนนี้คือ jug ที่จะรองอ่ากาแฟที่ออกมานะครับอันนี้คือสเกลหรือตาชั่งนะครับก็คือตาชั่งจะมีไว้สำหรับในการเราวัดน้ำหนักของตัวกาแฟที่เราจะใช้ณตอนนั้นนะครับแล้วก็นี่คือกาน้ำกาน้ำตัวนี้จะสามารถที่จะ control อุณหภูมิได้แต่มันก็ง่ายๆนะครับเรามาทำกันง่ายๆเล่นๆแบบบ้านๆครับไม่ต้องซีเรียสอะไรนี้เราก็จะเริ่มนำเอากาแฟนะครับออกมาใส่ในตัว Fillter ทีนี้กาแฟที่เราออกมาเนี่ยเราจะใช้ขนาด สิบสอง กรัม สอง ครั้งนะครับก็จะรวมเป็น ยี่สิบสี่ กรัมนะครับผมแล้วผมจะใช้น้ำร้อนประมาณ สามร้อย มิลลิลิตรนะครับผมก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเกลี่ยให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันให้พื้นผิวของกาแฟอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับเสร็จแล้วเราเปิดตัวตาชั่งขึ้นมาเพื่อให้มันอยู่ในเป็นระดับ zero นะครับก็คือเป็นระดับศูนย์ก่อนเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราต้องใช้น้ำร้อนเยอะแค่ไหนในสูตรของผมนี้ก็คือผมจะใช้กาแฟ ยี่สิบสี่ กรัมบวกกับน้ำร้อน สามร้อย มิลลิลิตรนะครับแต่ว่าผมจะใช้เป็นสามรอบรอบแรกผมจะทำให้กาแฟเนี่ยมันเกิดการแตกตัวก่อนเพื่อบิวกาแฟให้มันเกิดการแตกตัวขึ้นมาก่อนนี่ผมก็จะเริ่มทำการดริปกาแฟนะครับก่อนอื่นเลยเขาบอกโดยทั่วไปนะครับก็คือให้ลงไปที่ตรงกลางก่อนนะครับแล้วเราค่อยๆหมุนวนจะวนซ้ายวนขวาอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับส่วนใหญ่ผมจะวนขวานะครับเพราะว่าผมชอบเข้าวัดวนขวา <laughs> แล้วผมจะใช้น้ำไปจนถึงอ่าหนึ่งร้อยกรัมนะครับตอนนี้ก็บิวไปเรื่อยๆความต่อเนื่องของสายน้ำนะครับพอถึงหนึ่งร้อยแล้วผมก็จะมาทำการสตาร์ทจับเวลาใช้เวลาประมาณสามสิบวินาทีได้ในการที่ทำให้กาแฟมันเกิดการแตกตัวขึ้นมาก่อนแล้วก็จะทำให้เกิดรสชาติขึ้นมาไม่งั้นน่ะมันจะเหมือนแบบเวลาเรากินอ่ากินชานะครับเราได้ใบชาแห้งๆมาเราเอาใบชาใส่ในกาแล้วเราเทน้ำร้อนไปเลยแล้วเราเทน้ำออกมากินเลยมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้อะไรทีนี้ก็จะเห็นเป็นน้ำล็อตแรกที่ผมเทลงไปอ่าหนึ่งร้อยกรัมต่อไปตอนนี้สามสิบวิแล้วผมจะเริ่มทำการเทไปอีกหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นสองร้อยก่อนนะครับเป็นรอบที่สองอันนี้ขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละคนนะครับการทำกาแฟมันไม่จำเป็นที่ต้องมีสูตรตายตัวนะครับการทดลองมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆนะครับเราทำกันได้ผมก็จะใช้น้ำไปอีกหนึ่งร้อยกรัมมันก็จะได้อยู่ที่สองร้อยกรัมนะตอนนี้นะครับผมจะแบ่งเป็นสามรอบคือคิดไปเองเลยครับว่าต้องสามรอบแต่ผมแค่เริ่มทำกี่รอบไม่รู้ต้องสามรอบรอสักพักนึงนะครับเพื่อให้ตัวกาแฟมันได้ผ่านลงมาที่ตัวจักนะครับผมก็จะทำการเทในรอบที่สามนะครับผมก็จะเพิ่มน้ำเข้าไปอีกหนึ่งร้อยกรัมทั้งหมดก็จะเป็นสามร้อยกรัมที่ผมต้องการนะครับเราก็เทไปเรื่อยๆวนจนครบให้ถึงสามร้อยกรัม ตอนนี้เราก็ได้กาแฟที่เราดริปมาแล้วนะครับโอเคนะครับโอ้โห น้ำมันมี body มากจริงการดื่มกาแฟมันคล้ายๆการดื่มไวน์นะครับ มันจะมีอ่า texture มี body แล้วก็ความ tasty ของมันนะครับ ผมชอบดื่มในแก้วใสๆนะครับ มันจะเห็น texture ของตัวกาแฟที่เป็น black coffee ที่เป็นกาแฟดำนะครับ เหมือนเราดื่มวิสกี้นะครับ เมา มันก็จะได้น้ำหนึ่งแก้วสำหรับหนึ่งเสิร์ฟของคนคนหนึ่งนะครับ อาจอาจจะเยอะไปสำหรับคนคนหนึ่งแต่ว่าถ้าระดับเนี้ย มันกำลังดีเลยกำลัง แล้ววันนี้เราก็ได้กาแฟดริปแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไร เรามีอ่า recipe ของเราเขามี recipe ของเขาลองทดลองกันได้ครับ แล้วคุณจะชอบว่ามันมันมีเสน่ห์ในการทำตัวดริปกาแฟตัวนี้นะครับผมขอลองชิมหน่อยนะครับ วันนี้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ละมุนมากครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับ วันนี้เราก็ได้ความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วไปลองทดลองทำกันเองที่บ้านได้เลยนะครับ ส่วนตัวข้อมูลต่างๆนะครับ หรือว่าลิงก์ของอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นไปได้ เดี๋ยวทางทีมงานของเรานะครับ จะเพิ่มเข้าไปในลิงก์ในวิดีโอแล้วกันนะครับโปรดติดตามชมกันต่อไปนะฮะ
I will carry you home.